สวัสดีครับมา ต่อนะครับ วันนี้เป็นคลิปรวม ฮานอยสามรัฐดาวโจนส์นะครับ เมื่อวานนี้ดาวโจนส์เข้านะครับผม แล้วก็สามรัฐก็เข้านะครับฮานอยด้วยนะครับทุกท่านนะ ก็กดติดตามเพจ นะครับ หรือว่าแอดไลน์นะครับ เข้ากลุ่ม B เพจนี้นะครับเพจอภัยเลขเด็ด สิบห้า มิยอ นะครับเดี๋ยวจะลง ให้สาม หวยเลยนะครับสามรัฐแล้วก็ดาวโจนส์นะครับใครที่ชอบหวยหุ้นนะ สามน้อยของเราวันนี้ก็วิ่งรูด สามกับแปด นะครับ เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม แปดห้า ห้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์ใครที่อยากดูฉบับเต็มก็กดติดตามเพจไม่งั้นก็แอดไลน์มานะครับเดี๋ยว ทิ้งให้แอดไลน์ท้ายคลิปนะครับทุกท่านนะ ฮานอยนะครับเน้นๆ ก็จะเป็น เจ็ดสอง หนึ่งสอง ห้าสอง นะครับ สามตัว สามตัวก็จะมีแปดห้าหก เก้าห้าหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสอง แล้วก็หนึ่งห้าสอง นะครับ ก็ฝากเพจด้วยนะครับผม ฝากเพจด้วย กดติดตามเพจนะครับก็ไปเจอกันไลฟ์สด สิบสี่นาฬิกานะครับบ่ายสองโมงนะครับทุกวันนะครับเปลี่ยนเวลานะครับ ก็ วิ่งลูดนะครับสามนอยนะครับสามนอย ขออนุญาตขีดแบบนี้เลยนะครับรวมคลิปเลยนะครับผม รวมคลิปวันนี้สามรัฐสามรัฐของเราก็จะมี ใช้ตัวเดียวกันวิ่งลูดนะครับสามรัฐ สิบห้า มิยอนะครับสามรัฐ รวมนะครับสามรัฐเลย นะ เด่นเด่นวันนี้นะครับ แปด กับสาม นะครับแปดสามนะครับผม วิ่งลูดนะครับ แปดกับสามขอไปนะครับ เป็นแนวทางนะครับแนวทางให้ สามรัฐกับฮานอยเลขมันจะคล้ายๆกันนะครับ เมื่อวานนี้ก็เข้าลองไปไล่ดูในเพจนะครับใครที่ ยังไม่ได้กดติดตามเพจนะครับผม ไปไล่ดูในเพจนะ ลงให้ทุกวันนะครับเข้าเกือบทุกวันนะเมื่อวานนี้ก็เข้านะครับเกือบแตกสามตัวด้วยนะทั้งดาวโจนทั้งสามรัฐนะครับ เจ็ดศูนย์ ห้าหนึ่ง สี่ห้าจะลงให้แบบนี้เลยครับตัวเน้นนะ เก้าสี่ เก้าสี่ ศูนย์สอง ศูนย์เก้านะครับ แล้วก็จะมีสามตัวเดี๋ยวฝากสามตัวด้วยนะครับผม เจ็ดศูนย์เก้า นะครับ สี่ศูนย์สอง ห้าสี่เก้า แล้วก็ศูนย์เจ็ด สอง นะครับผมศูนย์เจ็ดสองนะ ตัวนี้จะเป็นสามรัฐ นะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับ เข้าไม่เข้าก็ลองไปดูในเพจนะลงไว้ให้ทุกวันนะครับเข้านะครับผม สามรัฐ <coughs> นะครับสามรัฐ แล้วก็ขออนุญาตเขียนใบเดียวนะครับจะได้ไม่งง ดาวโจนส์ นะครับงวดประจำวันที่สิบหกนะ วันนี้วันที่สิบห้า สิบห้าก็เข้ามาแล้วนะครับ แปดห้านะ แปดห้า เข้าตรงๆนะครับ ตัวเน้นด้วยนะครับ ดาวโจนส์ไปลองไปไล่ดูในเพจนะท่าน ท่านไหนที่ยังไม่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวทิ้งแอดไลน์ไว้ให้ นะครับ ใครอยากเข้าห้อง V ก็แอดไลน์มา ส่วนมากก็ ห้อง V ก็จะลงแค่สามรัฐ แล้วก็หวยที่หลักๆนะ ดาวโจนส์อะไรก็ส่วนมากก็ไม่ได้ลงให้นะครับ ถ้าว่างก็จะลงให้ในห้อง V นะครับ แต่ก็แน่ๆก็ไปกดติดตามเพจนะครับ จะเจอนะครับ ลงให้นะครับ ดาวโจนส์หวยหุ้น เข้าดีนะครับ ช่วงนี้กำลังเข้าดีกดติดตามเพจแล้วกันนะครับผม แอดไลน์นะครับ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ก็ P A I เก้า เก้า นะครับ V I P นะครับ แอดไลน์มาเลยนะครับ บอกว่ามาจากช่อง YouTube อย่างเงี้ยก็ขอ ขอเข้าห้อง V นะครับ เดี๋ยวดึงเข้านะ แล้วก็ดาวโจนส์ ดาวโจนส์นะครับ เดี๋ยวลงให้เลย มันจะเป็นงวดประจำวันที่สิบหกนะครับ ประจำวันที่สิบห้าก็แตกไปแล้วนะครับ ดาวโจนส์ มียอนะครับ เดี๋ยวลงดาวให้ เป็นแนวทางนะ เป็นแนวทางหวยมีเข้าไม่หลุดนะ ศูนย์กับแปดนะครับผม ศูนย์กับแปด จะลง วิ่งลูดนะ ศูนย์กับแปดนะ ก็จะเป็นเหมือนเดิม นะครับ ก็จะลงให้ เดี๋ยวตัวเน้นให้นะครับ หนึ่งสาม นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแปดศูนย์ หนึ่งสาม สองสาม สี่เจ็ด นะ เน้นนะครับ ตัวเน้นของเรา เน้น ก็จะเป็นศูนย์สี่ นะครับ ที่ชอบนะ เป็นแนวทางนะครับ ลองไปเล่นดู นะครับ จิ้มไว้นะครับผม หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งสี่ แปดเจ็ด นะ เมื่อวานนี้เข้าตรงๆนะครับแปดห้า แล้วก็ งวดที่ผ่านมาก็หกศูนย์ก็เข้านะ ทุกท่านลองไปติดตามเพจแล้วกันนะ ไปติดตามเพจนะครับ สามตัวก็จะเป็นหนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสี่นะครับก็ไปสี่แปดเจ็ด แปดหนึ่งสี่ นะครับ สี่สี่ศูนย์มีแต่สี่นะครับผม นี่นะครับก็รวมคลิปนะดาวโจน เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะลงให้แบบนี้ทุกวันนะครับฮานอย นะครับทุกท่านนะ แอดไลน์มา ใครที่ยังไม่กดติดตามเพจนะเพจอภัยนะครับทุกท่านนะเข้าไปไล่ดูก็ได้นะครับว่าเข้าไม่เข้านะครับทุกท่านนะ จะลงให้ดูตลอดนะครับจะลงให้ดูตลอดสามรัฐดาวโจนนอยลาวเมื่อวานเขาใครได้ได้ลาวบ้างครับจับดีๆมีแตกสามตัวเลยนะครับผม จับดีๆมีแตกสามตัวบนล่างเลยนะ เมื่อวานนี้ลาวเราเข้าฮานอยเราก็เข้านะครับฮานอยนี่ไม่ยังไม่มีพลาดนะครับอย่างน้อยก็วิ่งลูดนะ อย่างน้อยก็วิ่งลูดนะครับถึงไม่ได้ลงหมดก็ไปดูในเพจนะครับไปดูในเพจนะครับสายด่วนสายเน้นนะฮานอยนะ ไปดูนะครับจะมีสองบินนะครับจะมีสองโพยนะไปดูใครที่ชอบใครที่ตามสายด่วนใครที่ตามโพยเต็มนะครับก็ ไปดูนะครับทุกท่านนะกดติดตามเพจอภัยนะครับ นี่นะครับสามรัฐ นะครับ ฮานอยแล้วก็สามรัฐ วันนี้ก็ขอให้ปังๆนะครับขอให้ปังๆนะแล้วก็ดาวโจน นะครับทุกท่าน วันนี้ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยใครที่ชอบหวยหุ้นใครที่ชอบ หวยรัฐบาลลงให้แล้วนะครับหวยรัฐบาลก็ไปไล่ดูนะครับหวยรัฐบาลเป็นชุดรวมนะครับเป็นชุดรวม นะครับก็ไปดูโค้งสุดท้ายไลฟ์สดแล้วกันนะ งวดที่แล้วแตกสามตัวนะครับ แตกสามตัวนะครับหวยรัฐบาลนะครับ นี่นะครับในเพจเราไปดูกันไลฟ์สดนะครับหวยลาวก็กำลังเดินดีนะมาติดต่อกันสองงวดแล้วครับสองงวดก็คือ มาบนล่างนะครับบนล่างมาก็จะแตกแบบนี้เลยนะครับผมหลุดก็คือหลุดนะครับเป็นแนวทางให้นะครับ นี่นะครับก็ขอให้ปังๆครับ วันนี้ก็ร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ